มาถึงบันไดขั้นที่ 6 ค่ะ จะเป็นในเรื่องของการดูดเต้าเปล่าค่ะ แม่เนี่ยได้หัดให้ลูกดูดเต้าเปล่า เพื่อเตรียมพร้อมกับการที่จะให้ลูกเนี่ยเข้าเต้า ดูดนมแม่แบบจริงๆนะคะ ประโยชน์เนี่ยก็คือจะช่วยให้ลูกมีโอกาสเรียนรู้วิธีการดูดนมแม่ค่ะ ช่วยให้ลูกรู้จักและก็คุ้นเคยกับหัวนมของคุณแม่ ส่งเสริมการดูดกลืนให้มีความสัมพันธ์กันเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกสงบรู้สึกสบายและก็ผ่อนคลายค่ะ วิธีการนะคะ ก่อนอื่นเลยจะต้องสังเกตสัญญาณหิวของเด็กหรือว่า hunger cue ของเด็กก่อนนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสัญญาณที่เริ่มหิวก็จะเป็นลืมตา อ้าปาก หันซ้ายขวา หรือว่าเอามือเข้าปากนะคะ ถ้าคุณพยาบาลหรือว่าคุณแม่เนี่ยเห็นแล้วว่าเด็กมีสัญญาณหิวแบบนี้เนี่ย ก็ให้เตรียมความพร้อมไว้ได้เลยค่ะ โดยให้คุณแม่เนี่ยบีบน้ำนมออกจากเต้าประมาณ 15 นาที หรือว่าบีบนมออกจนรู้สึกว่าเต้าเบา หรือว่าเกลี้ยงเต้านะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเกิดการสำลักค่ะ แล้วก็ให้ลูกดูดเต้าเปล่าของแม่นะคะ สามารถให้ลูกดูดเต้าเปล่าได้ทันทีโดยไม่ขึ้นกับอายุครรภ์และก็น้ำหนักตัวของทารก กรณีที่เด็กใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยสามารถเริ่มให้ดูดเต้าเปล่าได้ทันทีที่ถอดเครื่องช่วยหายใจ โดยให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดค่ะ มาสู่บันไดขั้นที่ 7 นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่การดูดนมแม่จากเต้าค่ะ ซึ่งเด็กเนี่ยหลังจากได้ลองฝึกการดูดเต้าเปล่าแล้วเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มในการดูดเต้าจากคุณแม่นะคะ ที่มีน้ำนมอยู่ในเต้านะคะ ก็คือเราจะสามารถให้กระตุ้นให้ทารกดูดได้ทุก 2-3 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ลูกฝึกดูดเต้าเปล่าบ่อยๆ ร่วมกับมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ จะช่วยให้ลูกเนี่ยสามารถเปลี่ยนผ่านมาดูดนมแม่จากเต้าได้ดีขึ้นนะคะ โดยวิธีการเนี่ยก็อย่างทำคล้ายๆกับวิธีการที่ดูดจากเต้าเปล่าเลย ก็คือให้สังเกตสัญญาณหิวของทารกนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่พิเศษออกมาก็คือจะในเรื่องของประเมินพังผืดใต้ลิ้นของเด็กค่ะทำไมถึงต้องประเมินพังผืดใต้ลิ้นของเด็กนะคะ เพราะว่าการที่เด็กมีพังผืดใต้ลิ้น อาจจะอยู่ในระดับของ moderate หรือว่า severe เนี่ย ก็จะส่งผลเรื่องของการยื่นลิ้นมาไล้บริเวณน้ำนม แล้วก็หัวนมลานมของคุณแม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กมีระดับ severe tongue tie เนี่ย บางทีเนี่ยลิ้นเขาก็จะไม่สามารถไล่น้ำนมได้ ดังนั้นอาจจะต้องพิจารณาให้คุณหมอเนี่ยมีการเรื่องของการทำ frenulectomy หรือเปล่า อันนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากประเมินแล้วว่าทารกไม่มีพังผืดใต้ลิ้นเนี่ย ก็จะทำขั้นตอนต่อมาเลยก็คือการจัดท่าให้ทารกเข้าเต้าโดยใช้หมอนช่วยค่ะ การใช้หมอนจัดท่าเข้าเต้าเนี่ยก็จะช่วยให้คุณแม่เนี่ยสามารถจัดท่าเข้าเต้าได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็จะประเมินการเคลื่อนไหวของลิ้น และก็การดูดนมที่เป็นสุญญากาศ รวมถึงประเมินทุกครั้งว่าลูกมีการอมหัวนม และก็ลานมที่เหมาะสมหรือไม่ขณะดูดนะคะ ก็คือการประเมิน latch on นั่นเองค่ะ ซึ่งการจัดท่าเข้าเต้าอย่างถูกวิธีนะคะ มี 4 หลักสำคัญดังนี้เลยค่ะ ลำดับที่ 1 เลยก็คือลำตัวลูกเนี่ยจะต้องชิดกับลำตัวแม่นะคะ อย่างที่ 2 เลยเนี่ยคือลูกจะต้องหันเข้าเต้านมนะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 เลยคือศีรษะแล้วก็ลำตัวของลูกเนี่ยจะต้องอยู่ในแนวเส้นตรงเป็นเส้นเดียวกันค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 4 เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวลูกเนี่ยได้รับการประคองรองรับอย่างมั่นคงโดยมือคุณแม่หรือว่าหมอนรองนั่นเองค่ะ วิธีการให้ทารกอมหัวนมได้อย่างถูกต้องนะคะ ทั้งหัวนมและก็ลานมเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือจะต้องให้คางของเด็กเนี่ยชิดกับบริเวณเต้าส่วนล่างนะคะ เด็กจะต้องอ้าปากกว้างค่ะ รวมถึงริมฝีปากล่างเนี่ยจะต้องบานออกคล้ายปากปลาค่ะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยอมได้ลึกถึงลานนม แล้วก็แก้มเนี่ยจะต้องป่องระหว่างการดูดนมนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยจะต้องไม่รู้สึกเจ็บขณะลูกดูดนมค่ะ ถ้าเกิดคุณพยาบาลนะคะทำการจัดท่าเข้าเต้าแล้ว แล้วก็คุณแม่เนี่ยบอกว่ารู้สึกเจ็บหัวนม สิ่งที่จะต้องทำเลยคือการนำทารกออกจากเต้านมก่อนนะคะ เพราะถ้าเกิดอยากจะให้คุณแม่เนี่ยเข้าเต้าทั้งที่ยังเจ็บอยู่เนี่ยอาจจะส่งผลเรื่องของปัญหาหัวนมแตกได้ค่ะ มาถึงบันไดขั้นที่ 8 นะคะ จะเป็นการวัดปริมาณน้ำนมที่ทารกได้รับค่ะ การวัดปริมาณน้ำนมที่ทารกได้รับนะคะ จะทำได้โดยนำลูกมาชั่งน้ำหนักค่ะ หรือว่าทำการ test weight นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบก่อนแล้วก็หลังการดูดนมแม่แต่ละครั้ง ว่าเพิ่มขึ้นเท่าใด แล้วก็จะทำการเสริมมากน้อยเพียงใดนะคะ การชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบเนี่ยจะเป็นการช่วยยืนยันค่ะ ว่าทารกได้รับน้ำนมแม่เพียงพอหรือไม่นะคะ ค่ะสำหรับข้อคำนึงของการชั่งน้ำหนักหรือว่า test weight เปรียบเทียบก่อนแล้วก็หลังการดูดนมแม่นะคะ ก็คือจะต้องเริ่มทำในตอนที่คุณแม่เนี่ยมีน้ำนมไหลระดับ 4 หรือว่าเกิด lactogenesis 2 แล้วนะคะ แล้วก็ต้องทำอย่างถูกต้องค่ะ โดยวางลูกในสภาพเดิมทั้งก่อนชั่งแล้วก็หลังชั่งนะคะ แล้วก็ควรใช้เครื่องชั่งแบบดิจิตอลค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีความมุ่งหมายที่จะดูน้ำหนักตัวของเด็กที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ควรให้คุณพ่อคุณแม่มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ค่ะ อาจจะเป็นในส่วนในเรื่องของชั่งเด็กก่อน แล้วก็ก่อนกินน้ำนม แล้วก็หลังกินน้ำนมค่ะ แล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกระบวนการเรียนรู้ระหว่างแม่ลูกนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอย่าง ค่อยเป็นค่อยไป พยาบาลเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญเลยที่จะต้องให้กำลังใจนะคะ โดยวิธีการวัดปริมาณน้ำนมที่ทารกได้รับหรือว่า test weight นะคะ ก็คือเราจะนำลูกมาชั่งน้ำหนักก่อนเริ่มให้ดูดจากเต้าค่ะ โดยใช้เครื่องชั่งแบบดิจิตอลนะคะ หลังจากดูดนมจากเต้านมแล้วนะคะ ก็นำทารกมาชั่งอีกครั้งค่ะ โดยจะไม่มีการเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยเด็ดขาดนะคะ โดยผลต่างระหว่างน้ำหนักก่อนและก็หลังดูดนมจากเต้าเนี่ยก็คือจะเป็นปริมาณน้ำนมแม่ที่ลูกได้รับนั่นเองค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ติดตัวทารกเนี่ยก็จะต้องเหมือนเดิมนะคะ ทั้งก่อนแล้วก็หลังดูดนม น้ำหนักที่ได้หลังการดูดนมเนี่ยก็จะเป็นน้ำหนักของนมแม่ที่ได้รับนะคะ โดยคิดจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น 1 กรัม เท่ากับน้ำนมแม่ 1 มิลลิลิตรค่ะ บันไดขั้นที่ 9 นะคะ จะเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อม แล้วก็สร้างความมั่นใจก่อนกลับบ้านค่ะ ส่วนในเรื่องของเมื่อลูกสามารถที่จะดูดเต้าแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นการเตรียมความพร้อม แล้วก็สร้างความมั่นใจก่อนกลับบ้านนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือปกติแล้วนะคะ ก็คือควรจะให้คุณแม่เนี่ยมาพักที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสการได้อยู่กับทารกตลอดเวลานะคะ แต่ว่าในส่วนของโรงพยาบาลเราเนี่ยในส่วนนี้อาจจะไม่สามารถทำได้นะคะ แต่ก็จะเป็นการในเรื่องของนัดคุณแม่ค่ะมาในตั้งแต่ในช่วงเช้านะคะ เพื่อที่จะมาฝึกในเรื่องของการอาบน้ำทารกนะคะ Eye Care Cord Care ทารกค่ะ รวมถึงการจัดท่าเข้าเต้านะคะ หลังจากที่คุณแม่มีความมั่นใจแล้วเนี่ย ก็ควรกำหนดเป้าหมาย และก็กิจกรรมระหว่างแม่ และก็บุคลากรในสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นเมื่อลูกที่จะกลับบ้านนะคะ แล้วก็เป้าหมายที่กำหนดเนี่ยจะต้องสามารถทำได้จริงค่ะ แล้วก็ใช้ประเมินความสามารถในการดูดนมแม่ และก็การได้รับนมของทารกนะคะ แล้วก็อาจมีการกำหนดเป้าหมายในเรื่องอื่นๆค่ะ ตามความเหมาะสมเฉพาะราย ได้แก่การดูแลลูกในเรื่องอาบน้ำ ทำความสะอาด การป้อนยา การดูแลเฉพาะโรค การจัดการกับอาการผิดปกติของทารกที่ควรมาพบแพทย์ก่อนนัดนั่นเองค่ะ มาถึงบันไดขั้นที่ 10 นะคะ เป็นบันไดขั้นสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นการเยี่ยมติดตามนะคะ เป็นการติดตามการให้นมแม่เพื่อประเมินว่าการให้นมแม่มีปัญหาหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีอุปสรรคใดหรือไม่ ลูกและก็คุณแม่เนี่ยสามารถทำได้แค่ไหน หรือยังต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม รวมทั้งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยเป็นการเยี่ยมผ่านระบบ Telenurse นะคะ นี่ก็เป็นบันได 10 ขั้นนะคะ การสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในทารกเกิดก่อนกำหนดค่ะ ก็เดี๋ยวหลังจากบทนี้นะคะ เราก็จะมีการทำเป็น post test นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทำแบบฝึกหัดก่อน เพื่อที่จะได้จบบทเรียนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ